นี่คงไม่ได้มีแค่คาราโอเกะนะ จะให้ดูนี่เขามีสนามแบดด้วย
บนภูเขา
เนี่ย
เฮ้ย สนามแบดบนภูเขา นี่แล้วมันก็มีต้นไม้คอยบังลมด้วยนะ
แล้วนี่ไม่ต้องติดแอร์เลย
โอ้ย
มีร่มไม้ มีกันลม กันเสียง แล้วแถมมีคาราโอเกะให้ด้วย
ใช่ มากับครอบครัว พาคุณแม่สูงวัยมา ก็ไว้ที่คาราโอเกะข้างๆ
โอ้
เราก็มาตีแบดข้างๆก็มีเนี่ยที่ออกกำลังกายเนี่ยเนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยโอ้โห โอ้ยนี่คือสนามแบดอีกสนามเหรอ
ใช่
นี่ข้างสนามแบด
มีที่นั่งรอด้วยนะ
<laughs>
ห้องเก็บของ
มีก๊อกที่สามารถล้างถ้วยล้างชามได้อะคือเอาข้าวมากินนั่งรอตีแบดกันไปกินข้าวปิกนิกกันไป
นี่ไม่ต้องเสียเงินอะไรมากเลยนะ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็มากินหมูกระทะกันที่นี่ได้เลยอ่ะ
อืม เออจริงเป็นที่สำหรับครอบครัวดูสิ
แล้วอย่าลืมยาฉีดกันยุง
<laughs> เข้าได้ปะใช่นี่ฮาว
ยังตีอยู่เลย
ไทยแลนด์ ไทยกัวใช่ไทยอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แบดมินตัน
แบดมินตันอ๋อ
I have to play.
อ๋อ yes member how many badminton field in this mountain โอ้เซีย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 บายบาย
อยากให้พ่อกับแม่มาเนาะ
ต้องบอกว่าอยากให้มีภูเขาแบบนี้และการจัดการภูเขาแบบนี้ใกล้ๆบ้านพ่อกับแม่จัง
ยากกว่าพาพ่อกับแม่มาที่นี่อีก
เฮ้ยถ้าเกิดมีอย่างนี้ใกล้ๆบ้านน่ะคิดเหรอว่าผู้สูงวัยพ่อกับแม่หรือแม้แต่เราเองเราจะไม่อยากมาตอนนี้เราเหมือนไม่มีอะไรทำเสาร์อาทิตย์เพราะเราไม่มีที่แบบนี้อ่ะ
เออเราไม่มีที่แบบเนี้ย